ก็ ใช่ไหมวันนี้ก็สามกล้องเว้ยแล้วก็แบบว่า แดดมาพอดีค่อนชั่วหน่อย โอเค ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า เข้าใจ concept ก่อน จับหลัก concept ก่อนว่า สมัยก่อนผมบอกว่าครสสุขภาพดีติดปีกรายได้ พอมาล่าสุดเวอร์ชันที่มันลึกไปกว่าเดิม รายได้จะดีเยี่ยเพราะสุขภาพครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยรายได้จะดีมันอยู่ที่สุขภาพเลย ทีนี้ไอ้สุขภาพที่ว่านั้นนะฮะ มันไม่ใช่สุขภาพความแข็งแรง ไม่ใช่สุขภาพในตลาด fit and firm หล่อสวย ไม่ใช่เรื่องของภายในด้วย ที่ แค่ภายในอย่างเดียวอะภายในคืออะไรนะล้างลำไส้ psyllium husk หรืออะไรพวกนี้มันไม่พอ คำถามว่าและที่สุขภาพตัวเนี้ยมันคือตัวไหน ทำยังไงก็ได้เอา concept ทำให้ตัวเบา ภาษาโบราณก็คือเบาตัว เบาตัวตัวเบา เบาหัวหายใจโล่งเบาตัวเบาหัวหายใจโล่งเนี่ยครับ ส่วนครสก็คือ เบาทั้งตัวเลยอ่ะ ทีนี้ไอ้เบาทั้งตัวทำยังไงผมก็บอกว่าเรื่องอาหาร เรื่องของการ เขาเรียกว่า เหยียดยืด เรื่องของแจ่วฮ้อน เรื่องของความสบายตัว พอมันสบายตัวจึงเบาที่ความรู้สึก นี่ พอเบาที่ความรู้สึก จุดที่ ความรู้สึกเบานี่แหละครับ ค่อยมาว่ากันอีกทีว่า เจอกับผลลัพธ์อะไรเอาไม่ต้องท้าครับบอกให้รู้แล้วว่า มันทำแค่นี้เองครับ ไอ้ที่เราเดิมเวอร์ชั่นเดิมหรือเรื่องเดิมๆเขาเรียกผลลัพธ์เดิมๆที่เราเคยทำ มันตอบความเป็น สิ่งที่เราต้องการไหม เราอายุเท่ากับเท่านี้เราทำมามากเท่ากับเท่าไหร่ กับที่ครส.มาบอกโดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยดูซิว่าโอไหม ถ้าไม่โอยังมองไม่ออก ต้องการขั้นตอนจะบอกให้ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ แล้วเจอกัน สามกล้อง <laughs> เจอกัน